สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคงพันตุลากัน ตอนเย็นๆนะคะ ก็จะพาน้องแมวมาเล่นนอกบ้านค่ะพี่น้อง เล่นนอกบ้านนะคะ ยังมีความสุขเลยค่ะ ดูเจ้าดำค่ะ เจ้าทองดำกิ้งไปกิ้งมา มีความสุขมาก มีความสุขมากไหมลูก เจ้าดำดูพี่น้อง <laughs> ว้าย ดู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  ดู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  โอ้มีหมาด้วย มีสุนัขด้วย เดี๋ยวจะไล่หนีกัน หมานะลูกสุนัขนะ ไป ไป ไปเลยไป ไป ไปครับ ไปเลย ไล่สุนัขก่อนเดี๋ยวจะมากัดน้องแมว นี่ค่ะ ดีใจมากที่ได้ออกมาวิ่งเล่น มีความสุขไหมลูก มีความสุขมากเลย มีความสุขมากเลยทำอะไรกันลูก ทำอะไรกันอยู่ตรงเนี้ยฮะ ทำอะไรกันอยู่ตรงเนี้ย ดูค่ะพี่น้อง ดูมีความสุข ปล่อยเขาอิสระสักหน่อยนึง เขาได้เล่นเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตา พักผ่อนหย่อนใจค่ะ
อ่า กวาง กวางเลย กว้าง
กลัว
กว้าง
เขากลัว เขานึกว่ารถใคร เอาอะดุกกระดุยอะดุกกระดุยอะดุกกระดุยว้ายดูค่ะ ดูคุณแม่ทองเทาค่ะพี่น้อง คุณแม่ทองเทานอนกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างมีความสุขค่ะ ดูดูพี่น้อง ดูดูค่ะดูค่ะ โอ้ยมีความสุขจังเลยลูกใช่ไหม
ไอ้นั่นตัวแดงเลยขาวขาว
ตัวไหน
ทองกวาว
<laughs>
กว้างมาเร็ว
ตามอัธยาศัยเลยครับ
กว้าง กว้างเลยกว้าง ไอ้นี่ล่ะ ไอ้นี่ก็มีแต่ดอกหญ้าโอ้ยคุกดอกหญ้า
<laughs>
คุกดอกหญ้าเหรอ ชอบมาคุก
เอาที่สบายใจเลยลูกอ่ะ
ชอบมาคุกตรงนี้แหละ
เอาเอาที่สบายใจเลยครับ
เป็นแอ่งเลยตรงเนี้ย
อืมอ่ะ เอาที่สบายใจเลยครับ อ่ามีความสุขก็จัดการเลยลูก เอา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 
ไอ้หมี เอาหมีเอา
เอามีเอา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 
เอาเอาหมี นั่น
เอาเอาเอา ชอบมากเลยเนาะพี่ไม่ใช่หญ้าแข็งๆแล้วมันสบายตัวเหรอ
อืม
อาจจะใช่เนาะ นี่ค่ะ น้องแมวได้ออกนอกบ้านดีอกดีใจ ตอนเย็นตอนเย็นค่ะ พาเขามาเล่นสักหน่อยหนึ่งเขาจะได้มีกำลังใจ มาแล้วเจ้าเสือทองมาแล้ว เสือทองเหมือนกลัวๆยังไงไม่รู้พี่ คุริศเสือทองอ่ะ
ตัวยัง มีสองตัวแหละเหมือน
อ่า
แต่กวาง
เสือทองเหมือนกลัว
กวางตัวนึง ตัว
กวางไปไหนล่ะ
เดินเข้าไปข้างในแล้ว
ไปไหน กวางมาลูกมา
ได้ยินเสียงไม่ได้เลย กวาง ไปแล้ว
อืม
กวางเอ้ย เห็นคนเยอะ กวางเอ้ยกวาง
น่ารักน่าชัง พอหรือยังลูกห้านาทีแล้วนะครับ ห้านาทีแล้วนะครับ กลับบ้านได้ยังครับห้านาทีแล้วครับ
กวาง
ห้านาทีแล้วครับ กลับบ้านได้ยังลูก คุณฤทธิ์เอาเข้าเข้ากรงซะปะห้านาทีแล้ว คุณฤทธิ์ คุณฤทธิ์คะจับเข้ากรงเลยค่ะห้านาทีแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยว
ไหนบอกว่าไม่สบาย
อ่า เดี๋ยวพบกับน้องแมวใหม่นะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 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 ป๊าบป๊าบป๊าบ